คุณผู้ชมคะในช่วงเทศกาลลอยกระทงนะคะหลายพื้นที่ได้มีการจัดกิจกรรมสืบสานประเพณีวัฒนธรรมและมื้อนี้ค่ะมีอีกหนึ่งพื้นที่ที่สามารถเป็นตัวเลือกให้กับคุณผู้ชมนะคะนั่นคือที่อำเภอปากชมจังหวัดเลยค่ะซึ่งเป็นพื้นที่ติดริมแม่น้ำโขงได้มีการเตรียมจัดงานประเพณีลอยกระทงสายน้ำแห่งชีวิตลอยกระทงสองฝั่งโขงอำเภอปากชมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะส่วนกิจกรรมและวัตถุประสงค์ ที่สิจัดขึ้นนะคะในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้มีอย่างที่น่าสนใจแน่ค่ะมื้อนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากท่านกฤษดาโพชัยนายอำเภอปากชมค่ะอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะท่านท่านนายอำเภอได้ยินเสียงชัดเจนนะคะ
ได้ยินเสียงชัดเจนครับ
ค่ะ อยากให้ท่านเล่าถึงที่มาแล้วก็วัตถุประสงค์ของการจัดงานลอยกระทงค่ะสายน้ำแห่งชีวิตลอยกระทงสองฝั่งโขงเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
ครับ ก่อนอื่นนะครับจะจะแนะนำให้ท่านรู้จักกับอำเภอปากชมก่อนนะครับ
ค่ะ
อำเภอปากชมเนี่ยมีคำขวัญสำคัญนะก็คือถิ่นวิมานใต้น้ำ ตำนานนครหงส์ลำโขงสวยสุดตา งามแก่งฟ้าแก่งจันทร์ ถ้ำแสงธรรมนามเรืองรองล่อนทองฝั่งนาทีพญาอนันตระนาคาธิบดีผู้เมือง ลือเรื่องประเพณีลอยกระทง ดังนั้นหนึ่งในคำขวัญของเราคือลือเรื่องประเพณีลอยกระทง
ค่ะ
แล้วในในปีนี้นะครับ เราเราได้สืบสานในเรื่องของการจัดประเพณีลอยกระทงเนี่ย ที่ที่เราเรียกว่า สายน้ำแห่งชีวิตลอยกระทงสองฝั่งโขงเนี่ยเพราะว่า เราได้ดำเนินการในเรื่องการลอยกระทงเนี่ยอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา ติดต่อมาเป็นเวลานานนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในในปีนี้ก็จะมีกิจกรรมเรื่องเรื่องลอยกระทงเนี่ยนะครับก็จะมีไฮไลท์มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ จัดเป็นยิ่งอย่างยิ่งใหญ่นะครับ
ค่ะ
ไม่ทราบได้ยินเสียงชัดไหมครับ
ได้ยินค่ะ
ชัดค่ะชัดเจน
ท่านนายอำเภอ
พอดีผมได้ยิน
ค่ะ
ค่ะได้ยินค่ะ
ได้ยินผมได้ยินเสียงสะท้อนมาก็เลยก็ต้องขออภัย
อ๋อเชิญค่ะ
ครับแล้วก็ในในกิจกรรมเนี่ยนะครับเราเรียกว่าลอยกระทงสองฝั่งโขงเพราะว่าเราเนี่ยมีแม่น้ำโขงเนี่ยยาวถึงห้าสิบสองกิโลเมตรนะครับแล้วก็มีเมืองที่ติดกับอำเภอปากชมของเราดังนั้นเนี่ยการลอยกระทงแล้วก็เรื่องของวิถีชีวิตริมฝั่งโขงเนี่ยก็จึงเป็นเป็นไฮไลท์ไฮไลท์ของของเมืองปากชมเลยนะครับและเมืองปากชมเนี่ยก็จะเป็นเมืองที่มีทิวทัศน์ที่สวยงามคือมีเกาะแก่งที่สวยงามตลอดลำน้ำโขงนะครับสำหรับกิจกรรมลอยกระทงเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ไฮไลท์ที่สำคัญในปีนี้ก็คือ เรามีมีมีพญาลานพญานันตระนาคาธิบดีซึ่ง
ค่ะ
เป็นประติมากรรมบรอนซ์นะครับเป็นรูปพญานันตนาคราชที่อยู่ริมน้ำโขงเนี่ยสูงถึง สิบแปดจุดเก้า เมตรเป็นประติมากรรมบรอนซ์ที่ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับที่อยู่ริมน้ำโขงสวยงามนะครับดังนั้นงานที่จัดเนี่ยก็จะจัดบริเวณลานลานพญานันตนาคาธิบดี นะครับที่ริมโขงเนี่ย
ค่ะ
ดังนั้นกิจกรรมที่สำคัญเนี่ยก็จะมีไฮไลท์นะครับผมพูดไฮไลท์วันที่ยี่สิบเจ็ดก่อนซึ่งเป็นวันลอยกระทงนะครับ
ค่ะ
ลอยกระทงเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมนะครับเปิดเมืองอุทิศส่วนกุศลให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณริมน้ำโขงแล้วก็บูบูชาพญานันตนาคาธิบดี ในกิจกรรมวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยตั้งแต่เจ็ด เจ็ดโมงครึ่งเป็นต้นมาเนี่ยนะครับเป็นวันลอยกระทงเนี่ย เราจะมีพิธีรำบวงสรวงนะครับโดยนางรำเนี่ยจากจากทั่วพื้นที่ในเขตอำเภอปากชมแล้วก็จากผู้ที่มีศรัทธาเนี่ยจำนวน หนึ่งพันเก้า คนนะครับ
โอ้โฮค่ะ
ที่จะมาร่วมรำนะครับซึ่งปีที่แล้วเนี่ยเรารำมาปุ๊บเราก็จะมีเสียงตอบรับดีมากนะครับมีการเผยแพร่มีคนติดตามดูหลายแสนนะครับวิวในในโซเชียลมีเดีย
ค่ะ ค่ะ
และปีนี้ก็คือ อ่า หนึ่งพันเก้า คนเนี่ยก็จะมีความหมายเนื่องจากว่า ตัวหนึ่งศูนย์แรกนะครับเราก็จะเป็นกิจกรรมที่ที่เทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่สิบคือพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวและศูนย์เก้านะครับในเก้าตัวท้ายเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ
ค่ะ
ก็เราล้อมน้อมจิตน้อมใจน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้าซึ่งท่านเคยเสด็จ
ค่ะ
เสด็จมาที่อำเภอปากชมไม่น่าเชื่อนะครับผมเพิ่งดูเมื่อคู่สักครู่ก่อนเข้ารายการเนี่ย
ค่ะ
วันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ท่านเสด็จมาที่ ที่โรงเรียนร่มเกล้าชมเจริญเพื่อมาเยี่ยมเยียนพี่น้องราษฎรนะครับแล้วก็ ทรงปลูกต้นนนทรีย์ไว้ที่โรงเรียนร่มเกล้าชมเจริญนะครับสมัยก่อนเนี่ยเป็นพื้นที่สีชมพูนะมีความขัดแย้งดังนั้นเนี่ยวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยพอดีเลยครับจะเป็นครบรอบ
ค่ะ
สี่สิบสองปีที่พระองค์ท่านเสด็จก็คือว่าเราจะจัดกิจกรรมลำเนี่ยในวันที่ยี่สิบเจ็ดพอดีเลยนะครับ
อืมค่ะ
ก็ตรงกับรอยรอยเสด็จของท่านแล้วก็การสร้างพญานันตนาคาธิบดีเนี่ย ก็เป็นตามคติที่เราเชื่อว่าเป็นเป็นความเชื่อด้านพราหมณ์อย่างหนึ่งนะครับว่าเป็นพระนันพญานันตนาคราชเป็นพาหนะของพระนารายณ์อวตารซึ่งเราเชื่อว่าพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์เนี่ยนะครับเป็นพระนารายณ์อวตารมาสร้างบารมีและปราบทุกเข็ญดังนั้นเนี่ยเป็นความจงรักภักดีต่อสถาบันมหากษัตริย์ที่มีการสร้างพญานันตนาคาธิบดีที่ริมน้ำโขงตรงนี้นะครับ ดังนั้นครับแล้วก็ในวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยนะครับเราก็จะมี
ค่ะ
ขบวนแห่นะครับขบวนแห่แปดขบวนอย่างยิ่งใหญ่นะครับซึ่งอำเภอปากชมเนี่ยก็จะแบ่งเป็นเป็นสองโซนเนาะโซนสายน้ำก็คือริมน้ำส่วนบริเวณด้านในเนี่ยก็จะเป็นสายลมมีขุนเขามีทิวทัศน์ที่สวยงามเนี่ยขบวน แห่อย่างยิ่งใหญ่ในในประเพณีลอยกระทงเนี่ยนะครับก็จะมีการทั้งเรื่องการประดับประดารถขบวนนะครับการประดับกระทง นางนพมาศที่นั่งมาในในขบวน
ค่ะ
แล้วก็ขบวนการฟ้อนรำเนี่ยจะจัดอย่างยิ่งใหญ่นะคือ นะครับแล้วก็จะขบวนสองขบวนเนี่ยนะครับจะมีขบวนที่มาจากลำน้ำโขงเนี่ยนะครับ ริมน้ำเนี่ยก็จะเป็นสายน้ำแล้วก็ขบวนจากด้านตอนไหนจะเป็นสายลม นะครับแล้วก็พอมาถึงเนี่ยก็จะขบวนจะต่อกันพอดีที่หนึ่งของสายน้ำต่อด้วยที่หนึ่งของสายลมก็จะเข้ากับ บรรยากาศของอำเภอปากชมก็คือปากชมเนี่ยมีมีมีเหมือนกับคำที่บ่งบอกว่า อำเภอปากชมนะครับสายน้ำสายลมเมืองปากปากชมมหัศจรรย์แห่งชีวิตก็จะ
ค่ะ
การแสดงนะครับในขบวนเนี่ยก็จะมีทั้งนางมีการฟ้อนรำในขบวนนะครับก็แสดงที่บริเวณในชุมชนแล้วก็มาแสดงต่อหน้าลานพญานันตนาคาธิบดีนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นกิจกรรมไฮไลท์หนึ่งนะครับและที่สำคัญเนี่ยในใน ในภาคกลางคืนนะภาคกลางคืนเนี่ยที่ที่พิธีเปิดเนี่ยตรงประมาณ หกโมงเย็นก็จะเริ่มค่ำพอดีเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีมีการรำของของนางรำทั้งหมดนะครับนางบริเวณลานพญานันตะในพิธีเปิดนะครับแล้วก็มีการแสดงคือการร้องเพลงสดเลยของนักนักร้อง
ค่ะ
น้องเรด้าซึ่งเป็น โรงเรียนโรงเรียนเชียงกลมวิทยาซึ่งเราได้รับรางวัลชนะเลิศในในรายการชิงช้าสวรรค์นะครับ
ค่ะ
รองอันดับสองคือที่สามของประเทศเมื่อเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะครับก็จะมาร้องสดเพื่อให้นางรำรำพร้อมเพรียงกันนะครับแล้วก็จะมีพิธีเปิดแล้วในพิธีเปิดเนี่ยในเราเราลอยกระทงสองฝั่งโขงนะครับ ปีนี้เราก็ได้ได้รับเกียรติจากทางเมืองหมื่นเมืองหมื่นก็คือเมืองที่ติดกับอำเภอก็คือระดับเดียวกันนะครับเมืองหมื่นกับอำเภอเนี่ยก็จะเป็นระดับ
ค่ะ
อำเภอกับเมือง จัดชุดการแสดงของลาวเพื่อจะมาโชว์ในวันเปิดเนี่ยนะครับทั้ง
โอ้โฮ
เป็นการแสดงของเผ่าม้งนะครับเผ่าม้งก็คือลาวเทิงเนี่ยซึ่งเราไปเยี่ยมเยียนตอนการกินเจียง
ค่ะ
แล้วก็มีการแสดงศิลปะของลาวเป็นสองชุดในในในพิธีเปิดด้วยนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งนอกจากนั้นก็ยังมีกระทงจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านมามาร่วมแสดงและก็ร่วมลอยด้วย
โอ้โฮ ค่ะ
ครับ
เรียกว่ายิ่งใหญ่เป็นไฮไลต์ทุกกิจกรรมเลยนะคะท่านนายอำเภอคะ
ครับอันนี้อันนี้ครับใช่ครับ อันนี้ก็เป็นไฮไลท์ในกิจกรรมวันวันเปิดนะครับนอกจากนั้นเนี่ย
ค่ะ
ในวันอื่นๆก็มีกิจกรรมเช่นเดียวกันเออผมผมขออนุญาตเพิ่มเติมอีกนิดนึงในวันวันเปิดเนี่ย
ได้ค่ะ
ก็จะมีนอกจากจะลอยกระทงอ่าสองฝั่งโขงที่เราจัดแล้วนะครับก็จะมีเรื่องของกระทงสาย
ค่ะ
อืมค่ะ
กระทงหลังจากที่ประธานเปิดในในเวทีกลางนะครับเวทีกลางแล้ว ประธานและแขกผู้เกียรติลงไปลอยในกระทงในบริเวณน้ำโขงเนี่ยนะครับ ก็จะมีการปล่อยกระทงสายคือลอยกระทงสายเนี่ยมากกว่าที่จริงมากกว่านั้นแหละครับเรากำหนดไว้คือ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ใบนะครับซึ่งลอยมาตามลำน้ำโขงสวยงามนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ในในพิธีเรามีการแถลงข่าวไปก็ลอยแค่ไม่กี่ไม่กี่กระทงก็มีความสวยงามทีเดียวนะครับ
ค่ะ
อ๋อกระทงสายนี่ก็คือมีแสงใช่ไหมคะลอยต่อ
แล้วก็มี ใช่ครับ ใช่กระทง
มีแสงไฟระยิบระยับ
กระทงสายเนี่ยก็เป็นกิจกรรมที่เราทำมาต่อเนื่องเหมือนกันนะครับ
อืมค่ะ
ใน ชมรมคนรักปากชมและปีนี้เราก็บูรณาการทุกภาคส่วนเลยก็คือว่า
ค่ะ
ก็ใช้เศษวัสดุที่เหลือใช้แหละครับกะลามะพร้าวที่มีอยู่ในพื้นที่เนี่ย
ค่ะ อ๋อ
ก็นำมาจากทุกหมู่บ้านชุมชนแล้วก็มีการนำเศษเทียน
ค่ะ
จากวัดต่างๆหรือที่เหลือใช้เนี่ยมารวมในชุมชนเนี่ยเอามาหลอมละลายแล้วใส่เป็นกระทงแล้วก็มีไส้เทียน
อ๋อค่ะ
แล้วก็ลอยใช้วัสดุธรรมชาตินะครับลอยเป็นสาย
ค่ะ อืม
อ่าก็จะถ้าลอยลอยไปทีละอันละลายลอยเป็นกลุ่มปุ๊บพอมารวมกันในในลำน้ำโขงนี้ก็จะกลายเป็นสายในแม่น้ำอย่างสวยงาม
ค่ะ
และใน
อืมค่ะ
สองแสง
เวลาเดียวกันเนี่ยก็จะมีการจุดนะครับเป็นเป็นเรือไฟนะเรือไฟประจำที่จากสิบชุมชนในเขตเขตชุมชนเทศบาลปากชมเนี่ยก็จะจุดพร้อมกันเลยแล้วใน
ค่ะ
ค่ะ
ที่เบิร์ก็จะมีพลุ สวยงามขึ้นพร้อมกันประมาณนี้นะครับในในส่วน
ค่ะขออนุญาตเรียน
ตามภาพนี้
ของปากโขง
ถามท่านนายอำเภอนิดนึงค่ะ
ครับ
ถึงเรื่องของการเตรียมความพร้อม
ครับ
ตอนนี้ถือว่าพร้อม
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือยังคะ สำหรับการต้อนรับนักท่องเที่ยวค่ะ
อ่า อ๋อมีมีเราเรามีความพร้อมมากนะครับในการ ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับเพราะว่าในส่วนของสถานที่พักเนี่ย ปากชมก็ไม่ไกลจากเชียงคานนะครับห่างกันประมาณประมาณสี่สิบกว่ากิโลเนี่ย
ค่ะ
ถ้าใครมาเที่ยวที่เชียงคานเนี่ยก็จะ มาที่ปากชมก็ไม่ไกลนักแล้วก็ถัด
ค่ะ
พอถึงอำเภอปากชมเนี่ยถัดไปอีกนิดก็เป็นอำเภอสังคมของหนองคายเนี่ยก็ พี่น้องจากทางหนองคายก็สามารถมาเที่ยวปากชมได้นะครับแล้วในส่วนห้องพักเนี่ยเรามีห้องพักมากกว่าสองร้อยห้องนะครับเอาที่ก็มีข้อมูลแล้วราคานี้ก็ไม่ได้แพงนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ประมาณห้าร้อยบาทไม่ไม่มีถึง
อืม
ไม่มีถึงพันแล้วก็คิดว่ารองรับได้นะครับในเรื่องการท่องเที่ยวส่วนเรื่องร้านอาหารร้านค้าแล้วก็ก็มีร้านค้าที่มีราคาเหมาะสมนะครับ
ค่ะ
นะส่วนในงานเนี่ยก็จะมีเรื่องของสินค้าชุมชนผลิตภัณฑ์โอท็อปมาแสดง มีจำหน่ายรวมทั้งสินค้าราคาถูกด้วยนะครับ
ค่ะท่านนายอำเภอกฤษดาคะถ้าเราไปถึงอำเภอปากชมจังหวัดเลยค่ะอำเภอปากชมจังหวัดเลยเนี่ยมีผลิตภัณฑ์สินค้าชุมชนอะไรบ้างหรือว่าผลิตภัณฑ์โอท็อปอะไรบ้างคะที่มีให้เราเลือกหาถ้าไปเที่ยว
อันนี้ ครับ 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 อ๋อ อ๋อก็ก็มีมีหลากหลายนะครับอย่างอย่างอย่าง เอ่อผลิตภัณฑ์ผ้าผ้าพื้นเมืองเราอาจจะไม่
ค่ะ
เราก็มีผ้าสายน้ำแร่ก็คือเรามีในคำขวัญจะมีว่าร่อนทองฝั่งนาที
ค่ะ
ดังนั้นก็คือผ้าที่ทำเนี่ยก็คือเป็นอัตลักษณ์ก็คือว่าใช้ ใช้เศษเหมือนกับเป็นสายที่เหลือจากจากการร่อนร่อนทองนะครับ
ค่ะ
อ่าเขาเรียกว่าผมผมเอ่อเขาเรียกนะขี้ขี้ปึกของสายแร่มันจะเป็นเหมือนโคลนนะครับเอามาหมักกับผ้าฝ้ายอันนี้ก็ใช้ใช้ตัวนี้เลยทำเป็นเป็นสีธรรมชาตินะครับอันนี้ก็จะเป็นผ้าลายสายน้ำแร่ทองคำก็คือของของอำเภอปากชมอันนี้ก็เป็นเรื่องผ้านะครับแล้วก็จะมี
ค่ะ ค่ะ
ผ้าพื้นเมืองในเขตอำเภอปากชมแล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์กาแฟนะครับ
ค่ะ
กาแฟกาแฟที่ที่ เรื่องชื่อของเราก็จะมีอยู่เป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปก็สามารถที่จะมาชมในงานได้แล้วก็มีมีร้านโอท็อปที่จำหน่ายที่อาคารเหือนนารีรัตน์ที่อยู่ข้างๆ กับบริเวณจัดงานเลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
จากนั้น
นอกนั้นก็จะมีเรื่อง
ค่ะ
เรื่องไอ้ ผลิตภัณฑ์ชุมชนอื่นๆแล้วก็มีเรื่องขนมจีนนะครับขนมจีนที่สามารถแปรรูปเป็นอบแห้งตอนนี้ถึงขนาด
อืม ค่ะ
ส่งขายที่ประเทศเกาหลีก็มีนะครับตอนนี้กำลังเข้าเซเว่นอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับจากจากในพื้นที่แต่ว่ามีชื่อเสียงพอสมควรนะครับ
ค่ะก็เรียกว่างานนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะ
ครับ ครับ
มีความพร้อมทุกอย่าง
ครับ
โดยเฉพาะทั้งผลิตภัณฑ์สินค้า
ครับ
โอท็อป นะคะ
ครับ
ในช่วงท้ายค่ะ อยากให้ท่านนายอำเภอได้เชิญชวนพี่น้องประชาชนนะคะ รวมถึงนักท่องเที่ยวไปเที่ยวงานลอยกระทงครั้งนี้เชิญค่ะ
เอ่อ ครับ งานลอยกระทงของเราไม่ได้จัดที่วันเดียวเมื่อกี้ผมไฮไลท์ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับจริงๆเรามีตั้งแต่ยี่สิบห้า
ค่ะ
ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้าก็จะมีเรื่อง เรื่องของการประกวดร้องเพลงแล้วก็มีการแสดงที่ชมฟรีอยู่แล้วนะครับที่เวทีกลางยี่สิบหกก็จะมีการแข่งขันเรือนะครับ
ค่ะ
เรือเนี่ยก็คือเรือสองฝั่งโขงเลยมีการแข่งขันเรือในวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยก็จะมีการแข่งขันเรือก็คือประเภทพวกเรือกาบเรือยาว
อ๋อ
นะครับในประเภทชุมชนแล้วก็เปิดโอเพ่นให้กับประเทศเพื่อนบ้านเรามาแข่งด้วยกันนะครับจะมีมีการแข่งขันเรือนะครับแล้วก็จะมีพิธีปิดในวันที่ยี่สิบเจ็ดดังนั้นกิจกรรมเนี่ยลอยกระทงก็จะมีแข่งเรือทั้งเชื่อมสองเมืองด้วยนะครับอันนี้ก็แล้วก็มีการ
ค่ะ อืม
แสดงวันที่ยี่สิบหกเนี่ยมีการแสดงเดินแบบผ้านะครับผ้าไทยใส่ให้สนุกเนี่ยครับทั้งทุกภาคส่วนเลยแล้วก็เป็นเป็นการดีไซน์ของผ้าเนี่ยก็คือว่าคลัสเตอร์ผ้าของจังหวัดเนี่ยผม ผมได้รับโอกาสจากทางคลัสเตอร์ผ้าเนี่ยมาออกแบบนะครับเพื่อให้เดินกับกับการเดินแบบผ้าไทยเนี่ยในระดับอำเภอนะครับเราน่าไม่ไม่แน่ใจว่าในใน ในจังหวัดเลยเนี่ยคงจะเป็นอำเภอแรกๆที่เดินผ้าแบบเดินแบบผ้าอย่างยิ่งใหญ่แล้วก็
โอ้โฮ
เพื่อจะให้ประชาสัมพันธ์ให้ให้ผ้าเนี่ยนะครับและการออกแบบดีไซน์เนี่ยให้ให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายแล้วก็เป็นการส่งเสริมสินค้าโอท็อปในพื้นที่ด้วยนะครับและ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในในท้ายก็อยากจะบอกว่านะครับอยากจะเชิญชวนนะอยากให้นักท่องเที่ยวนะครับที่ที่ยังไม่เคยมาอำเภอปากชมนะครับอำเภอปากชมเนี่ยเป็นอำเภอที่มีธรรมชาติน้ำโขงสวยงามมากนะครับ มีมีมีภูลำดวนที่เป็นระดับดังระดับประเทศนะครับ สามารถชมวิวได้สามร้อยหกสิบองศามีทะเลหมอกนะครับมีแก่งฟ้าแก่งจันทร์ แล้วก็ ธรรมชาติของปากชมเนี่ยนะครับ เหมาะมากนะครับในการที่จะมาใช้ มาท่องเที่ยวแบบแบบ slow life หรือ long stay ได้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ
ค่ะ
ในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด เนี่ยนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับมามามาเที่ยวเทศกาลสายน้ำแห่งชีวิตลอยกระทงสองฝั่งโขงที่ที่อำเภอปากชมนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อยากจะฝาก เป็นทิ้งท้ายไว้นะครับถ้า บอกว่าถ้าท่านรู้จักท่านท่านจะรักปากชมนะครับเหมือนที่ผมมาอยู่ที่ปากชมแล้วก็รักปากชมแล้ว
นี่ ค่ะ
ผมนะครับกฤษฎาโพชัยในอำเภอปากชมร่วมกับพี่น้องชาวอำเภอปากชมจะรอ ต้อนรับท่านอยู่ที่อำเภอปากชมในเทศกาลลอยกระทงและทุกโอกาสที่ท่านมาเยี่ยมเราครับ
ค่ะน่าสนใจมากๆทุกกิจกรรมเลยนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบพระคุณท่านนายอำเภอปากชมค่ะ ท่านกฤษดาโพชัยนะคะ ที่ชวนเรานะคะ ทั้งชาวอีสานและพี่น้องทั้งประเทศค่ะ ไปเที่ยวงานลอยกระทงนี้นะคะ ไปเช็คอินกันที่อำเภอปากชม วันนี้ขอบพระคุณท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ หนึ่งละอากาศดี
ค่ะ
อาหารก็หลากหลายที่ท่านเว้ามานะคะขนมจีนน้ำยา
ใช่ น่าสนใจมากต้องไปชิมนะคะกับงานเนาะค่ะงานประเพณีลอยกระทงสายน้ำแห่งชีวิตลอยกระทงสองฝั่งโขงที่อำเภอปากชมจังหวัดเลยค่ะเริ่มตั้งแต่
ต้องไปชิม ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบห้าฮอด ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ค่ะจังไดกลับไปชมกันเด้อค่ะ